สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับฟิลลิปพิชิตการลงทุนนะคะ ประจำสัปดาห์ในครั้งนี้เนี่ยจะมอง outlook ระหว่างวันที่ 29 กันยายนถึงวันที่ 3 ตุลาคม 2557 นะคะ สำหรับตลาดหุ้นไทยในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็จะเห็นว่าเรามีความพยายามในการขึ้นไปทดสอบประมาณเกือบ 1,600 จุดกันหลายครั้งทีเดียวนะคะ แต่ก็ยังไม่ผ่านสักทีนะคะ มีการอ่อนตัวลงมานะคะ ก็มาในสัปดาห์นี้คิดว่าน่าจะมีความพยายามกันต่อไป แต่จะไปรอดหรือไม่มุมมองของเทรนด์ของตลาดหุ้นไทยเราหรือว่าตลาดหุ้นทั่วโลก หรือว่าแม้แต่ตัวค่าเงินที่สำคัญ
ค่ะ
เนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงไปยังไงอัปเดตกันนิดนึงกับมุมมองทางด้านเทคนิคกับทางคุณศศิมานะคะว่าเป็นยังไงบ้าง
อ๋อค่ะ ได้เลยค่ะก็เริ่มจากภาพตลาดของบ้านเราก่อนเลยนะคะเราก็จะเห็นว่ามีการพยายามที่จะ test หรือว่าทดสอบ 1,600 จุดเนี่ยขึ้นมาหลายครั้งแล้วนะคะคือตลอดอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยคือเกือบชนนะคะแล้วก็มีการทรงตัวแคบๆนะคะแต่ว่าก็ยังไม่ผ่านสักทีหนึ่งนะคะถึงแม้ว่าแนวโน้มหลักเนี่ยมันจะเป็นขาขึ้นแต่ว่ามันก็เท่ากับว่าสร้างกรอบการแกว่งตัวใหม่ที่เริ่มมองเป็น sideway up ก็แสดงให้เห็นว่าโมเมนตัมเนี่ยเริ่มจะตกแล้วนั่นเองนะคะซึ่งเราจะเห็นได้ทั้งจากตัวของกราฟดัชนีราคาหุ้นแล้วก็จาก indicator นะคะที่เริ่มจะมีลักษณะของการเกิด bearish divergence ให้เห็นบ้างแล้วนะคะ
อืม
ทำให้เรามีมุมมองว่า 1,600 จุดเนี่ยก็ยังสำคัญอยู่แล้วก็ดูน่าจะผ่านยากนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็ต้องให้โอกาสให้เกียรติกับเทรนด์หลักที่เป็นขึ้นก่อนคือถ้าเบรกขึ้นไปเนี่ยก็จะมีกรอบ trend channel ที่เป็นกรอบเดิมที่เป็น up trend อยู่ที่ประมาณ 1,620 นะคะทั้งนี้ก็ต้องมาว่ากันตรงนั้นอีกทีหนึ่งแต่ว่าเท่าที่สังเกตดูเนี่ยนะคะถ้ามีลักษณะอย่างเงี้ยโอกาสของการปรับฐานเนี่ยมันจะยิ่งเพิ่มมีน้ำหนักมากขึ้นเรื่อยๆถ้ามัน test เราไม่ผ่านนะคะทำให้ควรจะระวังทางลงมากกว่าคือทางขึ้นเนี่ยไม่ต้องระวังมันหรอกเพราะว่าขึ้นน่ะดีแล้วนะคะแต่ถ้าลงเนี่ยเราจะให้แนวรับไว้ไม่ลึกมากแค่ 1,570 แล้วก็ถ้าเมื่อไหร่ที่ลงต่ำกว่านั้นนะคะสัก 1,560 เนี่ยคิดว่า cut loss ได้แล้วแล้วออกมาดูอีกทีดีกว่าว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะคะทีนี้ จากตลาดไทยไปแล้วก็ไปดูน้ำหนักของตลาดต่างประเทศหลักๆบ้างนะคะเริ่มจากตลาดดาวโจนส์ก่อนละกันนะคะตลาดอเมริกาเราจะเห็นว่าหลังจากทำ new high ไปเนี่ยนะคะขึ้นไปแล้วก็ยืนได้แป๊บเดียวลงมาอีกแล้วนะคะแต่ว่าเรามองเป็นแค่การปรับฐานหลังทำ new high นะคะเพราะว่าพอลงมาแล้วเนี่ยมันจะมีแนวรับที่เส้น EMA 25 สัปดาห์นะคะก็คือประมาณ 16,750 เนี่ยเป็นตัวรับไว้นะคะมองว่าตรงนี้เนี่ยยังไม่น่าหลุดหรอกเพราะว่าเทรนก็ยังแข็งแรงดีนะคะก็มีโอกาสกลับไปที่แนวต้านประมาณ 17,280 ถึง 17,300 ได้นะคะส่วนตัว DAX เนี่ยก็มองเป็นลักษณะของการปรับลงเหมือนกันนะคะก็ ค่อนข้างจะมองว่าลงไม่ลึกนะคะเพราะว่ามันใกล้กับแนวรับ EMA 200 วันแล้วซึ่งตรงนั้นเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 9,450 นะคะก็มีโอกาส rebound กลับไปที่ 9,700 จุดได้นะคะแต่ว่าก็ต้องดูอีกทีหนึ่งว่าจะเบรกหรือเปล่าเพราะว่าทิศทางของเครื่องมือเนี่ยยังไม่ค่อยให้น้ำหนักที่ confirm อะไรเท่าไหร่นักนะคะจะต้องดูเป็นช่วงๆไป อันนี้ก็มาดูตลาดเอเชียบ้างนะคะ เริ่มจากหลักๆเลยเนี่ยเราก็ดูฮั่งเส็งกันก่อนนะคะ
อืม
ฮั่งเซ็งเนี่ยจะเห็นว่าเป็น downtrend มาตลอดตั้งแต่ต้นเดือนกันยาแล้วนะคะ
ดาวเทรนใช่ลงมาเยอะเลย
แต่ว่าถ้าถามว่าควรจะลงต่อไหมก็มีโอกาสแต่ว่าน้ำหนักน้อยแล้ว เพราะว่ามันจะมีแนวรับที่ค่อนข้างใหญ่อยู่นะคะ
ลงมาเยอะแล้ว
ก็คือ EMA 200 วันนะคะ ที่ประมาณ 23430 24,400 23,430 ตรงนี้เนี่ย
อืม
นานมากแล้วที่ไม่ได้ลงมา test แล้วเครื่องมือเนี่ยประกอบกับมันอยู่ในช่วงที่ oversold มากๆแล้วด้วย เพราะฉะนั้นมีโอกาส
อืม
rebound จากจุดนี้ได้นะคะ ก็คือให้จับตาเส้น EMA 200 วันเอาไว้นะคะ rebound กลับขึ้นไป
อืม
แล้วก็มองแนวต้านก็ไม่ไกลอยู่ดีนะคะ เป็นแค่ rebound ในช่วงขาลงก็คือประมาณ 24,000 24,000 กับ 50 จุดนะคะ
อืม
ส่วนนิเคอิเนี่ย เรามองว่ายังแข็งแรงดีนะคะ มีการปรับฐานย่อยเป็นพักๆเป็นระยะระยะก็ถือว่าไม่มีอะไรน่าหนักใจเท่าไหร่สำหรับตลาดนี้นะคะ
อืม
มองเป็นด้านขึ้นมากกว่าแนวต้านถัดไปก็คือ
อืม
16,500 ค่ะ
อืม
แต่จุดที่น่าสนใจจริงๆก็คือตัวค่าเงิน
อืมใช่ค่ะ
นะคะ สนใจไหมคะค่าเงินสนใจนะคะ
สนใจมากเลย <laughs>
เริ่มจาก dollar index ก่อนนะคะ ก็เราจะเห็นว่าเป็นขาขึ้นอย่างแข็งแรงนะคะ ก็ดูแล้วโดดเด่นเพราะว่ามันจะมีจุดที่ test ที่เราคุยกันตั้งแต่คราวที่แล้วก็คือ 84.5 คือมัน test ทั้งปี 12 ปี
อืม
13 แล้วปี 14 นี่ก็มา test อีก แต่ว่าคราวนี้มันเบรกขึ้นไปได้
อืม โอ้
ทำให้มองว่าเทรนของดอลลาร์เนี่ยน่าจะแข็งค่าขึ้นต่อไปได้อีกนะคะเราก็มองว่าขยับแนวต้านเป็นกลมๆไปเลยที่ประมาณ
อืม
86 นะคะ ตรงนั้นเนี่ยอาจจะเกิดการปรับฐานย่อยหรือว่าดอลลาร์อาจจะอ่อนได้อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าตรงนั้นเนี่ยมันจะทำให้เครื่องมือเนี่ยเข้าสู่ระดับ oversold ที่เราoverbought ที่เราเรียกว่าเป็นค่อนข้างจะ extreme ก็คือสูงมากทำให้เรามองว่าโอกาสที่จะผ่าน
อืม
86 เนี่ยค่อนข้างน้อยนะคะถึงแม้ว่าจะไม่ปรับลงเป็นอ่อนค่าทีเดียวมันก็ต้องมีแบบเหมือนกับจังหวะให้ช่วงอ่อนตัวลงมาบ้างนะคะ
อืม อืมอืมอืม
ทีนี้พอเรามาเทียบ กับไทยบาทแล้วเนี่ยถ้าเรามองเป็นกราฟ day หรือกราฟ week เนี่ยจะยังเห็นค่อนข้างเทรนเป็น sideway ชัดเจน แต่ว่า indicator เนี่ยเริ่มไม่ confirm แล้ว เพราะว่าเริ่มมีการตัดตัวกลับขึ้นมาจากเขต oversold ให้สัญญาณซื้อ ซึ่งแปลว่าบาทเนี่ยเริ่มมีน้ำหนักในทางอ่อนค่าชัด หลักๆเนี่ยเราก็เลยยังให้กรอบระยะสั้นเป็น sideway อยู่นะคะ ก็คือ
อืม
32.18 ถึง 32.34 แต่ว่าให้น้ำหนักในทางเบรกกรอบ sideway ขึ้นด้านบนนะคะ
อ่อน
เพราะฉะนั้นระยะ 1-2 สัปดาห์เนี่ยมองแนวต้านปรับขึ้นเป็นประมาณ 32.45 ถึง 32.50 ค่ะอันนี้ก็คือมุมมองของทางเทคนิคที่มีต่อตลาดบ้านเรา
อืม
ตลาดต่างประเทศ แล้วก็ค่าเงินนะคะ
ก็ดูเหมือนเทรนด์ที่ชัดเจนที่สุดก็น่าจะเป็นค่าเงินนะคะดอลลาร์สหรัฐจะแข็งพอถ้าเงินดอลลาร์สหรัฐแข็งบาทในทางตรงข้ามก็จะอ่อนนะคะแต่ว่าอันนั้นเป็นมุมมองทางด้านเทคนิคในส่วนของปัจจัยพื้นฐานที่มีประกอบเนี่ยคิดว่าค่าเงินดอลลาร์สหรัฐหลักๆก็น่าจะปัจจัยมาจากภายนอกประเทศเป็นหลักนะคะก็มาอัปเดตกันจากทางคุณชุติการว่า
ใช่ค่ะ ใช่ควรจะเป็นอย่างนั้น ค่ะ
มี factor อะไรที่ดูน่าสนใจจากภายนอกบ้างคะที่เราควรจะให้น้ำหนักในการจับตาดูสำหรับกับการกำหนดทิศทางของProduct ทั้งในส่วนของตลาดหุ้นทองคำน้ำมันอะไร ทำนองนี้มีอะไรที่น่าสนใจสำหรับสัปดาห์นี้บ้างคะ
ค่ะสัปดาห์นี้นะคะก็มองว่าปัจจัยน่าจะมีหลักๆ3ปัจจัยนะคะที่ส่งผลต่อทิศทางการเคลื่อนไหวของค่าเงินดอลลาร์สหรัฐนะคะแล้วก็ในส่วนของตลาดหุ้นด้วยนะคะอันแรกก็คือยังมองในเรื่องของความขัดแย้งใน ส่วนของระหว่างรัสเซียกับชาติตะวันตกนะคะแล้วก็ในเรื่องของการโจมตีกลุ่มมุสลิมหัวรุนแรงของทางสหรัฐร่วมกับชาติพันธมิตรนะคะก็ยังเป็นปัจจัยที่ต้องติดตามกันอยู่นะคะยังดูมีความไม่แน่นอนแล้วก็อาจจะส่งผลกระทบต่อทิศทางการลงทุนในส่วนของดอลลาร์สหรัฐอยู่เหมือนกันนะคะก็คือในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมีจังหวะที่ ดอลลาร์สหรัฐเนี่ยถูกเทขายด้วยปัจจัยดังกล่าวอยู่เหมือนกันนะคะแล้วก็เงินทุนส่วนหนึ่งเนี่ยไหลเข้าไปในส่วนของสินทรัพย์ที่มีความปลอดภัยอย่างทองคำนะคะ แต่ว่าก็ยังมีปัจจัยในเรื่องของการประชุมของธนาคารกลางยุโรปหรือว่า ECB ซึ่ง ในช่วงของเดือนตุลานี้เนี่ยหลังจากที่มีการส่งสัญญาณจากทาง ECB ว่าจะมีการออกมาตรการในเรื่องของการเข้าซื้อสินทรัพย์ ABS นะคะแล้วก็ในส่วนของ Cover Bond เนี่ยก็ ดูแล้วเนี่ยคงจะต้องจับตาในเรื่องของรายละเอียดว่าจะมีออกมาในการประชุมรอบนี้หรือเปล่านะคะในส่วนของวงเงินที่จะเข้าไปซื้อสินทรัพย์เองหรือว่า จะเป็นในส่วนของระยะเวลาของการดำเนินการมาตรการดังกล่าวนะคะหลังจากที่ ในส่วนของการปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงไปอย่างระดับต่ำสุดใน เป็นประวัติการในการประชุมครั้งที่แล้วเนี่ยลงไปที่ระดับ 0.05% สำหรับดอกเบี้ยนโยบายเองเนี่ยก็ดูเหมือนว่า ทำให้ตลาดเองเนี่ยก็ยังมีความคาดหวังในเรื่องของมาตรการอื่นๆเพิ่มเติมออกมานะคะ
อืม
ว่าจะทำให้ในส่วนของเศรษฐกิจในฝั่งยุโรปเนี่ยฟื้นตัวขึ้นขณะที่อัตราเงินเฟ้อเองที่อยู่ในระดับต่ำ 0.4% ในเดือนสิงหาคมนะคะก็ต่ำกว่า target ที่ทาง ECB เนี่ยมองไว้น่าจะอยู่ใกล้ๆประมาณ 2% เนี่ย ปรับตัวขึ้นมานะคะก็ยังเป็นที่จับตาในตลาดแล้วก็มองว่าถ้ามีในเรื่องของรายละเอียดในเรื่องของวงเงินแล้วก็ระยะเวลาออกมาเนี่ยก็น่าจะทำให้ในส่วนของค่าเงินยูโรเนี่ยอ่อนค่าลงแล้วนะคะแล้วก็ในส่วนของดอลลาร์สหรัฐในเชิงเปรียบเทียบกับยูโรเนี่ยดีดตัวแข็งค่าขึ้นมาซึ่งก็จะเป็นแรงกดดันต่อ ทิศทางของราคาทองคำให้มองว่ามีโอกาสที่จะปรับตัวลดลงมาอีกครั้งเหมือนกันแม้ว่าในช่วงท้ายสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย2 สัปดาห์ก่อนเนี่ยอาจจะเห็นการ rebound กลับขึ้นมา บ้างนะคะเพราะว่าก็ลงไปใกล้ๆแนวรับทางจิตวิทยาที่มองไว้แถวๆ 1,200 นะคะก็เริ่มมีแรงซื้อกลับเข้ามาเหมือนกัน แต่ก็ยังมองว่าราคาทองคำเนี่ยยังไม่น่าจะทะลุระดับ 1,235 เหรียญขึ้นไปยืนได้นะคะมีโอกาสที่จะอ่อนตัวกลับลงมาทดสอบระดับ 1,210 1,200 เหรียญอีกรอบหนึ่งแล้วก็ดูอีกทีที่ 1,200 ว่าจะหลุดแนวรับทางจิตวิทยาลงไปต่อหรือเปล่านะคะ ขณะที่ในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจเองเนี่ยก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งเหมือนกันก็คือในส่วนของ รายงานในเรื่องของอัตรา การว่างงานของสหรัฐแล้วก็การจ้างงานนอกภาคเกษตรหรือว่า Non-Farm Payroll เนี่ยก็ยังคาดหวังว่าจะเห็นตัวเลขออกมาสดใสนะคะในส่วนของตัวเลขเดือนกันยายนเนี่ยยังน่าจะปรับตัวเพิ่มขึ้นมากกว่า 200,000 ตำแหน่ง ก็ดูแล้วก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งด้วยที่น่าจะกดดันทิศทางของตัวค่าเงินดอลลาร์สหรัฐนะคะแล้วก็ตามที่กล่าวไปเนี่ยในเรื่องของ ECB เองเนี่ยหรือว่าในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐเองเนี่ยก็อาจจะยังผลักดันในเรื่องของเม็ดเงินลงทุนส่วนหนึ่งให้ยังมีไหลเข้ามาในตลาดภูมิภาคแล้วก็ตลาดบ้านเรานะคะแต่ยังไงก็ตามเนี่ยการลงทุนในส่วนของตลาดหุ้นเองก็คงจะต้องมาดูในส่วนของปัจจัยภายในประเทศด้วยนะคะแล้วก็ คงต้องรบกวนคุณธีรดาให้มาช่วยเล่าในส่วนของปัจจัยภายในในสัปดาห์นี้นะคะว่ามีอะไรที่ต้องจับตาบ้าง
ค่ะก็ถึงแม้ว่าดูเหมือนว่าช่วงนี้เนี่ยความผันผวนทั้งหลายของตลาดเนี่ยจะดูมีน้ำหนักกับปัจจัยภายนอกมากกว่านะคะคือเท่าที่ผ่านมาเนี่ยปัจจัยภายในมาโดยตลอดของประเทศเราเนี่ยถือว่าค่อนข้างนิ่งมีเสถียรภาพมากกว่าหลังจากที่มีรัฐประหารไปนะคะเพราะฉะนั้นเป็น factor ที่จะบอกว่านักลงทุนค่อนข้างจะสบายใจกับตัว factor ที่ผ่านมาในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมานะคะแต่ว่าก็ต้องบอกว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ย factor in เข้าไป price in ราคาเข้าไปในตลาดเนี่ยค่อนข้างเยอะแล้ว เพราะฉะนั้นที่เหลืออยู่ก็คือรออยู่ว่าเมื่อไหร่จะ deliver สิ่งที่เราคาดหวังไปนะคะ เพื่อที่จะเป็นตัวผลักดันตัวราคาหรือว่าตลาดหุ้นให้ขยับขึ้นไปต่อได้นะคะ เพราะฉะนั้น ในสัปดาห์นี้ก็คงต้องจับตาดูกันต่อสำหรับความคืบหน้าทางด้านโครงการต่างๆของทางภาครัฐนะคะ หลังจากที่ฟอร์มตัวครม.มาเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็คงต้องเริ่มที่จะมีการประกาศตัวนโยบายที่จะเริ่มดำเนินการหรือว่า action plan ที่ชัดเจนนะคะ ในสัปดาห์นี้เนี่ย ก็คงต้องเน้นในเรื่องของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ ซึ่งเรามีรัฐมนตรีเข้ามาดูแล มีรองนายกรัฐมนตรี มีทีมงานทางด้านเศรษฐกิจนะคะ ซึ่งก็จะมีเรื่องของการประชุม แล้วก็จะมีการนำเสนอนะคะ ว่าจะมีมาตรการในการกระตุ้นเศรษฐกิจอะไรออกมานะคะ ซึ่งต้องบอกว่าหลักๆเลยเราก็คิดว่าน่าจะเป็นมาตรการในระยะสั้น เพราะว่า target ก็คงจะพยายามจะ boost หรือว่ากระตุ้นตัวเศรษฐกิจเนี่ยในช่วง 3 เดือนข้างหน้านะคะ ว่าน่าจะมีมาตรการอะไรออกมา ส่วนมาตรการในระยะยาวเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยก็คงต้องรอความชัดเจนว่าเมื่อไหร่ถึงจะบิดได้ก็อาจจะไม่สามารถเห็นได้ภายในแบบเร็วๆนี้ เพราะว่าโครงการต่างๆก็ต้องใช้ระยะเวลานะคะในการ เรื่องของในการเขียนตัวโครงการนะคะ ยกเว้นโครงการที่ได้อนุมัติไปแล้ว อย่างเช่น โครงการเรื่องของ รถไฟฟ้าสายสีเขียวส่วนต่อขยายต่างๆ พวกนี้อาจจะเริ่มดำเนินการได้ก่อนเพราะว่าเป็นโครงการที่เขียนกันเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ส่วนเรื่องของนโยบายในการกระตุ้นเศรษฐกิจก็ต้องอาจจะต้องคาดหวังในช่วงปลายปีก็คงไปมุ่งเน้นในเรื่องของการท่องเที่ยว การใช้จ่ายหรือว่าการบริโภคเหล่านี้เป็นหลักนะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่น่าสนใจก็คือในเรื่องของ การปฏิรูปนะคะสำหรับตัวโครงสร้างพลังงานนะคะ ก็มีการกล่าวถึงกันค่อนข้างเยอะนะคะ เป็นประเด็นของตลาดอยู่พอสมควรนะคะ หลังจากทาง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานของเรานะคะคุณณรงค์ชัยก็มีการคอมเมนต์ในเรื่องของการหารือกันแล้วก็น่าจะต้องมีการปรับตัวโครงสร้างพลังงานให้ถูกต้องนะคะก็มีความเหลื่อมล้ำกันอยู่ค่อนข้างเยอะนะคะสำหรับตัวราคาพลังงานสำหรับการปรับโครงสร้างเนี่ยแน่นอนที่สุดก็จะเอฟเฟกกับตัวหุ้นกลุ่มพลังงานของบ้านเราซึ่งเป็น sector ใหญ่แล้วก็ laggard มาโดยตลอดก็เพราะว่ามี overhang ในเรื่องดังกล่าวนะคะเพราะฉะนั้นคาดหวังน่าจะเห็นความชัดเจนมากมากเพิ่มขึ้นแล้วก็จะได้มาพิจารณากันในรายละเอียดนะคะว่าตกลงแล้วใครได้ใครเสียใครได้ประโยชน์ใครเสียผลประโยชน์บ้างแล้วก็หุ้นก็จะได้ขยับตัวขึ้นได้สักทีนะคะหลังจาก overhang เริ่มมีความชัดเจนนะคะในส่วนของ อีกประเด็นหนึ่งสำหรับการปฏิรูปนะคะก็คือเรื่องของภาษีมรดกนะคะตรงนี้ก็คิดว่ามีคนให้ความสนใจอยู่พอสมควรแล้วก็เริ่มที่จะมีการประกาศรายละเอียดหรือว่าการนำเสนอความเห็นออกมาบ้างนะคะก็คาดว่าน่าจะเป็น 2-3 ประเด็นหลักๆที่นักลงทุนน่าจะเริ่มเห็นความชัดเจนขึ้นนะคะแล้วท้ายที่สุดเป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับทางด้านการเมืองก็คือการเสนอรายชื่อตัวสปชนะคะ200 คนเพราะฉะนั้นก็คิดว่าน่าจะเริ่มเห็นตัวสมาชิกสปชที่ภาพชัดเจนมากขึ้นแล้วก็ดำเนินการเรื่องของ roadmap 3 ขั้นตอนของทางด้านการเมืองให้มีความชัดเจนมากขึ้นไปเรื่อยๆนะคะเพราะฉะนั้นนี่ก็คือเป็นประเด็นหลักที่จะเกิดขึ้นภายในประเทศนะคะถ้าจะเทียบน้ำหนักระหว่างปัจจัยภายนอกปัจจัยภายในมอง sentiment ต่อการลงทุนตลาดหุ้นเนี่ยจริงๆเรายังให้น้ำหนักกับปัจจัยภายนอกมากกว่านะคะอย่างที่บอกในช่วงต้นก็คือภายในเราก็มองพอจะเห็นภาพกันอยู่ว่ามันคงเป็นเทรนด์ในทางขาขึ้นการฟื้นตัวปีนี้อาจจะไม่ได้เห็นภาพเศรษฐกิจฟื้นตัวชัดเจนมากนะแต่ว่าปีหน้าเราก็คาดหวังจะเห็นการฟื้นตัวที่ดูค่อนข้างโดดเด่นนะคะเพราะฉะนั้นค่อนข้างมีเสถียรภาพมากกว่าจากปัจจัยภายในแต่ว่าปัจจัยภายนอกเนี่ยเป็นอะไรที่หลายๆ factor เป็นอะไรที่ มันมีความไม่แน่นอนเยอะ
ไม่แน่นอนสูงค่ะ
มีโอกาสเห็นความผันผวนอาจจะมี downside surprise ออกมาถ้าเกิดเหตุการณ์ความรุนแรงอะไรเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นตรงนั้นเนี่ยน่าจะ
ใช่
impact ต่อตลาดมากกว่าสำหรับ sentiment การลงทุนเพราะฉะนั้นเรามองภาพของตลาดเนี่ย upside จะดูค่อนข้างจำกัดนิดหนึ่งเราก็ยังมองค่อนข้างใกล้เคียงกับมุมมองทางด้านเทคนิคนะคะว่าแถวแถว 1,600 เนี่ยเป็นระดับจิตวิทยาที่อาจจะไม่ผ่านไปได้ง่ายมากนักหนึ่งก็คือ valuation ไม่ได้ดูถูกมากนะคะสำหรับตลาดหุ้นไทยแล้วเทรดบน PE current PE ประมาณ 18.5 เท่าก็ไม่ถูกนะคะ forward PE อยู่ 16 เท่ากว่าๆเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างแพงถ้าเทียบกับภูมิภาคนะคะ ที่ประมาณ 1,600 เนี่ยก็ยังมีกลุ่มของคนรอขายอย่างเช่นพวก trigger fund ก็ยังมีหลายกองอยู่ที่น่าจะเริ่มมีการ trigger นะคะหรือว่าเข้าเป้าแล้วก็คงจะต้องมีการขายออกมาอาจจะมีการคล้ายๆกับว่ากลุ่มที่ trigger fund เนี่ยมันจะมีกลุ่มที่ hit target ด้วยแล้วก็กลุ่มที่ออกใหม่ด้วยนะคะตรงนั้นอาจจะ offset กันไปหมดนะคะสำหรับกลุ่มกองใหม่กับกองเก่าที่ต้องออกไปนะคะสำหรับตัว trigger fund แต่แถวแถว 1,600 เนี่ยก็คิดว่าไม่น่าจะเป็นจุดที่สามารถผ่านไปได้ง่ายมากนักนะคะแต่ถ้าผ่านไปอย่างที่ทางด้านเทคนิคบอกก็ให้เกียรติกับ up trend นิดนึงกับเทรนหลักนะคะว่าเป็น up trend อยู่ก็ 1,620 ก็ดูกันต่อไปส่วน downside เนี่ยก็เป็น 1,570 นะคะ ค่อนข้างจะเป็นมุมมองที่ดูใกล้เคียงกันนะคะ ส่วนกลยุทธ์ในระยะสั้นถ้าจะเล่นหุ้นในช่วงนี้ถ้าเป็นนักลงทุนแบบสั้นๆเนี่ยก็ต้องบอกว่าเราขึ้นมาอยู่ upper bound นะคะ ใกล้ๆชน upside เหลือค่อนข้างน้อย เพราะฉะนั้นที่เราแนะนำมาโดยตลอดก็คือให้ทยอยขายไปบางส่วนแถว 1,600 นะคะ ก็พยายามทดสอบกันอยู่เมื่อสัปดาห์ก่อนอยู่หลายครั้งนะคะ ถ้าขายบางส่วนไปตามที่เราแนะนำก็คงจะขายไปแล้วบางส่วน เพราะฉะนั้นกลยุทธ์ในสัปดาห์นี้เนี่ยเราขอมองว่าก็น่าจะมารอรับอยู่ข้างล่างมากกว่านะคะ คือถ้ามีช่วงจังหวะของการอ่อนตัวลง ก็มาเทรดรอรับอยู่ข้างล่างแล้วค่อยรอขึ้นไปขายข้างบนน่าจะดีกว่าเป็นกลยุทธ์ในระยะสั้น แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยคงต้องเล่นเลือกหุ้นรายตัวกันไปก่อนนะคะในช่วงที่ตลาดยังไม่ได้มี factor ที่ ดูมีความชัดเจนมากนักในทิศทางใดทิศทางหนึ่งนะคะอันนี้ก็เป็นภาพรวมของตลาดหุ้นไทยนะคะ ส่วนของ SET 50 เองก็น่าจะเป็นภาพที่ค่อนข้างคล้ายๆกัน
ก็มองคล้ายๆกันนะคะ ก็มองว่า upside อยู่ที่ประมาณ 1,075 ถึง 1,080 จุดแถวๆนั้นก่อนนะคะ ก็ ความผันผวนก็คงจะค่อนข้างสูงสำหรับผู้ที่จะต้องการเข้าไปเล่นในส่วนของตัว Safety Index Future นะคะ ก็แนะนำในซีรีส์ Z นะคะ S50 Z14 ก็อาจจะรอจังหวะเล่นรอบในช่วงที่มีการย่อตัวลงมา แล้วก็ไม่หลุดแถวๆ 1,058 จุดนะคะ ก็เข้าไปเก็งกำไรในฝั่งรอง แล้วก็ลุ้นไปทำกำไรแถวๆ 1,075 1,080 แถวๆนั้นได้นะคะ ก็ เน้นเทรดสั้นๆในระหว่างสัปดาห์พอได้ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็คล้ายๆกันกลยุทธ์นะคะทางนี้ก็ให้รอลงมาก่อนแล้วก็เน้นทางด้าน long ก็คือให้เกียรติเทรนหลัก
ใช่
ใช่
อยู่ทาง long ก็ยังคงต้องรอ long อยู่รอย่อตัวลงมาคล้ายๆกันนะคะเพราะฉะนั้นกลยุทธ์ในช่วงนี้ก็คือเป็นการรอซื้อแล้วก็เทรดขึ้นไปข้างบนแล้วก็
ค่ะ
take profit ออกไปเป็นรอบๆนะคะในระหว่างที่ยังรออัปเดตปัจจัยต่างๆนะคะซึ่งเรา3คนเนี่ยก็จะมาอัปเดตตัว factor ต่างๆอัปเดตเรื่องของกราฟเทรนด์ต่างๆของตลาดหุ้นทั่วโลกรวมไปถึงค่าเงินนะคะให้ท่านนักลงทุนได้รับทราบกันในแต่ละสัปดาห์แบบนี้ทุกครั้งนะคะแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของกลยุทธ์การลงทุนทั้งในตลาดหุ้นแล้วก็ในส่วนของ Product ของอนุพันธ์ด้วยนะคะก็จนกว่าจะพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าวันนี้สวัสดีค่ะ